สวัสดีค่ะบิวเองค่ะ เนื่องจากในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของยุคไวรัสโควิด -19 นะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการที่เราเนี่ยต้องรับประทานอาหารที่ดีและก็มีประโยชน์นะคะ ดูแลป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 เช่น การใช้เจลล้างมือ และการสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือการออกกำลังกายค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบันนะคะ มีการแพร่ระบาดอย่างหนักนะคะ สถานที่ให้บริการเกี่ยวกับการออกกำลังกาย เช่น ฟิตเนส หรือสวนสาธารณะที่เราชอบไปวิ่งออกกำลังกายทุกๆวันในตอนเย็นนะคะทำให้ปิดตัวลง เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิดค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้บิวก็เลยนำวิธีการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านมาฝากทุกคนกันค่ะ เพลงที่เราจะใช้ในการออกกำลังกายในวันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า T26 ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลย
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบ ก้มตัวลง เตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก T26
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ เห็นไหมคะว่าการออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยสามารถทำได้ง่าย ๆ เลย เราสามารถเลือกจะทำในช่วงเวลาใดก็ได้ที่เรามีเวลาว่างนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะให้ความสนุกแล้วนะคะ ยังให้สุขภาพร่างกายที่ดีกับเราอีกด้วยนะคะ ดังนั้นอย่าลืมที่จะชวนพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ และคนในครอบครัวมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ